สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กับติวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มของนะครับ นี่เราเข้ามาใน Lucky Royale นะครับ นี่นะครับเราก็จะมาดูของกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเขาให้ใช้เพชรในการหมุน9เพชรนะครับ แล้วก็จะกดหมุนเลยนะครับ หมุนยืนยัน ว้าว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 โอ้ ได้สเก็ตบอร์ดนะครับท่านผู้ชม เราได้สเก็ตบอร์ดใหม่นะครับ เราต้องไปดูที่คอลเลกชันนะครับ โอ้นี่ไปดู airboard โอ้โห โอ้โห แล้วพื้นที่ก็เต็มอีกด้วย ไม่อยากจะโม้พื้นที่ผมเต็มอะครับ ไม่ดาวน์โหลดก็ได้ไอ้น้อง
เร็วๆดิ
มา ติวเตอร์เชิญมาเลยเชิญมาเลย
คุณนั่นแหละเชิญไปเพื่อนไม่มีเพื่อนคุณน่ะ
คุณติวเตอร์เราเชิญออฟนาเดย์ไปว่ะ เฮ้ย เสียงมันตีกันว่ะ
คุณเอา ออกจากเกมเร็วๆไม่งั้นเสียงมันกระทบกันมันเล่นไม่ได้
โอเคโอเค
เอาตัวของแม่คุณออกเร็วๆไม่งั้นเสียงมันอันนี้ไม่ได้มันเล่นไม่ได้มันกระทบ
โอเคโอเคออกได้แล้วเพื่อน ออกได้แล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้เย็นได้เย็น
เอารหัสออฟนาเดไปออกไป
เราเอาออกไปแล้ว
ออก ยังไม่
คุณลิต้ากดด่านคอสมิก
ออฟนาเดเนี่ย
อ่ะก็ได้เดี๋ยวเราปิดเครื่องก็ได้อะเดี๋ยว restart เครื่องแม่เราก็ได้ มันจะได้หายไป แล้วก็ออกจากเกมแล้วนะ
ต้องกดออกก่อน ออก แล้วคุณต้องเอารหัสมิกกี้กดออก แล้วเพื่อนจะเชิญคุณไป
คุณก็เล่นด่าน Cosmic Race ดี ตอนนี้นะครับเกิดการทะเลาะกัน
มันเล่นไม่ได้มันต้องเล่นแค่สองคน มิกกี้ออกเดี๋ยวเชิญไปเองเข้าใจไหมเนี่ย
เราเอาออฟนาเดย์ออกไปแล้ว แต่ทำไมมันยังอยู่อ่ะ อ๋อมันต้องเอาออกจากกลุ่มมาเหรอ
เอาก็คุณ กดออกดิมิกกี้กดออกเร็วๆรหัสมิกกี้เร็วๆดิ
มันต้องเอาออกจากกลุ่มมาเหรอ
ช้าว่ะกด
นี่แหละได้แล้ว ตอนนี้นะครับเราเล่นด่าน Cosmic Race กับติวเตอร์นะครับท่านผู้ชม ว้าว ไปเลยกันในเกมเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รอช้าครับ ไปเลย เดี๋ยวที่เราเลือกตัวละครหงอคุงมาเนี่ยก็เพราะว่าเราจะใช้ skin พุ่มไม้เอ้ยเราสามารถเสกอันนี้ได้ด้วย สามารถเสกอันนี้ได้ด้วยโอ้แจกของขวัญแจกของขวัญทุกคน เดี๋ยวเราเสกอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน แล้วใครปาระเบิดเอ้ย เย้ของขวัญจากมิกกี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะสลับที่สลับที่
สองเพชรนะสองเพชร
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราสลับที่เปลี่ยนหน้ากล้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกือบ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  อะไรเนี่ยของฟรีอ้าวเริ่มเกมก่อนไม่ได้เลยของฟรีโอ้โห อะไรเนี่ย มา ว้าวเราเล่นด่าน Cosmic Race นะคะท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยใครเป็นคนขับใครเป็นคนขับ ยอมรับมาซะดีๆ เฮ้ย เดี๋ยวใครเป็นคนขับ
คุณนั่นแหละเป็นคนขับ
เอ้าทำไมเราไม่มีปุ่มให้กระโดดอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวจะไปรู้เหรอ
อ้าว
อ้าว
ไม่รู้นะเนี่ย
อะไรเนี่ย นิ้วผมเนี่ยจะบังนิดนึงนะคะท่านผู้ชมโอ้ยเราเป็นคนยิงเราเป็นคนยิง เดี๋ยวเราเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ย ท่านผู้ชมเราก็จะปิดกล้องผมไปก่อนนะเดี๋ยวเราดูแต่เกมอย่างเดียวเดี๋ยวเราปิดกล้องก่อน เดี๋ยวเราปิดกล้องแล้วบ๊ายบายแต่ยังไม่ได้ปิดกล้องเกมนะดูต่อดูต่อ มาท่านผู้ชมเราปิดกล้องเราแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมยาวๆเลย
ยิง
ไหน นั่นไงนั่นไงมาอยู่ตรงนั้น
ยิงอ่ะโอ้
เพราะกระสุนเรามีน้อยคุณลิเตอร์คุณลิเตอร์เข้าใจหน่อยดิกระสุนเรามีน้อย
มีปืนยิงยิงยิงก็ต้องใช้แม็กซ์ละ ไม่งั้นไม่รอด
กระสุนมีน้อยคุณลิเตอร์เราต้องมี M79 ก่อนถึงเราจะไปสู้กับมันเดี๋ยวเราค่อยเจมกับมันที่หลัง
ไม่ขอ M79
ให้มี M79 ก่อน
เล่นนะถ้ามี M79 โอเคไหม
เอากระสุนด้วย มาเลย อ้าว หลอกเล่นยิงเล่นยิงเล่น ตอนนี้นะคะไม่มีใครมาแจมกับเราเลยนอกจากเมื่อกี้ที่เราไม่มีอุ้ยคุณลิต้าเราได้ปืนกลมาแล้วปืนกลที่แบบว่ากลที่สุดอะในสามโลกไม่อยากจะโม้เนาะ อุ้ยไม่เก็บกระสุนบนเขาอะ เก็บกระสุนด้วยเฮ้ยคุณลิต้านี่มันเป็นจุดสีแดง โอ้ยคุณไม่เก็บกระสุนน่ะ เก็บกระสุนด้วย เฮ้ยรถติดรถติด คุณลิต้าคุณลิต้าทำอะไรของคุณลิต้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะส่งคำขอเปลี่ยนที่นั่งจากติวเตอร์ก่อน ติวเตอร์เปลี่ยนที่นั่งเร็วๆเดี๋ยวเราเอาออกให้ อ้าว เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอาออกได้แล้วไม่ต้องกด อ้าว คุณติวเตอร์เราขอเปลี่ยนที่นั่งได้เปล่าอ่ะ
ไหน
โอเคโอเคไปเลยตอนนี้นะคะเกิดปัญหารถติดไป คุณลิต้าตอนนี้เรามี
เราขอ M79
ปฐมตอนนี้เรามีปฐมพยาบาล6 อันติวเตอร์ส่งคำขอเปลี่ยนที่เราเป็นคนขับแล้วตอนนี้
ฉันเล่นเป็น M79 อ่ะไปเก็บกระสุน
เฮ้ยคุณลิเตอร์
แดงๆอ่ะ
รถเรามีนิวเคลียร์ด้วยอ่ะคุณรถเรามีนิวเคลียร์แล้ว
เขาเรียกว่าไนโต
เฮ้ยสีเหลืองสีเหลือง
เก็บกระสุนสีแดงๆก่อน M79 สำคัญมากกระสุน M79 ต้องเก็บ ไม่งั้นแพ้ ไม่ต้องเก็บก็ได้
คุณลิเตอร์เดี๋ยวตอนที่มันมาสลับที่กับเรานะ
ไม่เอาฉันอยากจะเล่น M79
โอ้โห
ฉันเล่นเก่งมากเลยนะ M79
เดี๋ยวนึง
กระสุนดิ
เอาพยาบาลก่อน เร็วศัตรู
ไม่ต้อง ไม่จะเล่น จะเล่น
ตอนนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนที่นั่งกับติวเตอร์เราได้เป็นคนยิง
ไม่จะเล่น
เราอยากเป็นคนยิงอ่ะ
เร็ว
เร็วไปเลยเร็วๆคุณติวเตอร์นั่นแหละ
ที่ ฉันจะไม่ขับอ่ะ
โอ้ก็ได้ คุณติวเตอร์งี่เง่าตลอดเลยอ่ะ
อยากเล่นบ้างอ่ะเห็นคุณเล่นตลอดอ่ะอยาก
ก็ได้ก็ได้
มันสนุกเหรออยากเล่น
เดี๋ยวจะออกนอกวงให้ดู ทุกคนระวังนอกวงว้ายหนีก่อนวงมาแล้ว
กระสุนเอากระสุนเอากระสุนสีแดง ไปหาคนเลยพร้อมนะ
โอเคได้เพื่อนได้เพื่อน
เออไปหาเลยเลยอีก7 คน มีกระสุน
ต้องเอากระสุน
เฮ้ยมันมีคนหนึ่ง เอ้ยมีคน
คุณได้ยิงมาเลย M79 พร้อมยิงยิงยิง ไม่
โคตรเดือดอ่ะ
ก็คุณลิเตอร์ให้เราเป็นคนขับไงเราถึงแพ้เนี่ยเห็นไหม เราไม่ถนัดเป็นคนขับเราถนัดแต่ยิงอ่ะ
เล่นโหมดตัวฟรีสไตล์ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้ตัวใหม่อุ้ยมีลุ้นรับเพชร33 บาทเติมดีไหมคุณลิเตอร์ ไม่อยากเติมอ่ะ
ฮะ
อุ้ยได้ skill ด้วยอ่ะ เราได้เพชรด้วยเฮ้ยไปแต่งตัวก่อนนะเพื่อนบ๊ายบาย เฮ้ยมีร้านค้าแลกเปลี่ยนด้วยอ่ะ ไม่อยากจะโม้อ่ะเนาะคุณลิเตอร์ว่ามันมีร้านค้าแลกเปลี่ยน คุณลิเตอร์ แป๊บนึงเราอัปเดตตัวละครก่อน โอ้โห อุ้ยตัวละครตัวนี้สวยงาม แต่เราเอาตัวละครหงอคงดีกว่าเพราะว่ามันสามารถไอ้นี้ได้คุณลิเตอร์เอาหมวกวางระเบิดเหรอได้ เราไปดูที่ร้านค้าบ้างโอ้โหมีตัวการ์ตูนด้วยอ่ะ เนี่ยอยากได้สไตรเกอร์ว่ะ มีคาตานะด้วยไปเลย ด่าอะไรเนี่ย โอ้โหด่านวางระเบิดตาแรกเราได้เป็นคนป้องกัน คุณลิเตอร์เราจะบอกว่าเราแปลง คุณระเบิด drop แล้วเราเป็นคนป้องกัน จะตะโกนว่าโอ้ my god ทำไมรำคาญ เออรำคาญ เฮ้ยศัตรูมา
เดี๋ยวพี่จะดู
มันเป็นว่างคนนั้น
ให้ดูนะว่า
เตียวเตียวเตียว เดี๋ยวกายร่างเป็นหงอคงก่อนนี่กายร่างเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
โอเคโอ๊ยโอ้โหเพื่อนล้มอ่ะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
ช่วยกูหน่อยสิ
ชีวิตสำคัญสุด อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยมันยิงเราว่ะ ไปแล้วเว้ย